ตอนนี้ธรรมชาติก็ลงโทษมนุษย์ไปเรื่อยๆด้วยการที่เพิ่มอุณหภูมิของแสงแดดและบรรยากาศแล้วก็ทำให้ฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงไปผมว่าจริงๆนะอุณหภูมิ ของโลกอ่ะกับการที่เราใช้ชีวิตอ่ะอากาศร้อนอ่ะมันทำให้คนอารมณ์ร้อนขึ้นด้วยมันทำให้คนแบบหงุดหงิดง่ายขึ้นหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นผลกระทบมากับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลย อ่ะก็ถ้าพูดถึงเรื่องพลังงานสะอาดจริงๆแล้วเริ่มสนใจมาจากเรื่องของโลกร้อนมากกว่าครับน่าจะเกิดจากสัมผัสได้ว่าเรื่องของโลกร้อนเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากแล้วก็ด้วยความที่ผมเนี่ยทำงานที่กองถ่ายแล้วบางทีเราไม่ได้ถ่ายละครกันใน ห้างในที่ indoor ตลอดเวลาแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า เมื่อก่อนมันไม่ร้อนขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยคนสัมผัสกันได้ชัดเจนทุกคนอ่ะด้วยตัวผมเองอ่ะมนุษย์เราเนี่ยทำแบบนี้มานานไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคือแบบเรียกว่าเราใช้ทรัพยากรของโลกมาเยอะแล้วมันส่งผลให้เอฟเฟกต์เกิดขึ้นกับชั้นบรรยากาศของโลกที่มันจะทำให้โลกเราอ่ะเรียกว่าทรัพยากรหมดลงทุกวันแล้วก็ความเสื่อมโทรมของโลกก็จะเพิ่มมากขึ้นก็เลยเชื่อมโยงว่าทำไมผมถึงสนใจคือด้วยความที่แบบเราเราสนใจแต่เราไม่ได้ว่าจะลงมือทำอะไรที่เป็นจริงเป็นจังแต่เราแค่ใช้ชีวิตด้วยความที่เราตระหนักแล้วว่ามันแบบมันอันตรายกับกับโลกเราแล้วมันอันตรายกับการที่เราออกไปใช้ชีวิตอ่ะมันมันร้อนขึ้นมันลำบากขึ้นยังไงทุกวันนี้เราช่วยประหยัดอะไรได้เราก็ประหยัดแล้วผมเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดประหยัดไฟทุกคนประหยัดน้ำการประหยัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับทรัพยากรโลกผมว่าเป็นการช่วยโลกร้อนหมดแต่เป็นทางอ้อมแต่ช่วยหมดพอสนใจพลังงานสะอาดปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าสิ่งต่อมาคืออยากติดโซลาร์เซลล์เคยมีคนแนะนำหรือว่าเราก็เคยเคยเรียนรู้เรื่องนี้มาบ้างศึกษาด้วยตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าโซลาร์เซลล์อะแรกๆเลยสำหรับผมคือเราจะใช้แสงแดดยังไงให้มีประโยชน์มากที่สุดและผมว่ามันเป็นเรื่องของการประหยัดเงินแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่เราไม่ได้ใช้จากทรัพยากรธรรมชาติเช่น เอาน้ำมันมาใช้ ไม่ใช่การที่เราควักเงินจากกระเป๋าเราไปจ่ายเงินเพื่อใช้ไฟมันเป็นการใช้พลังงานของแสงอาทิตย์ที่เขาให้เรามาอยู่แล้วอะก่อนที่ผมจะตัดสินใจติดโซลาร์เซลล์เนี่ยสนใจติดมานานแล้วแต่ว่าแบบเออจะติดจะติดยังหาเวลาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็เลยผัดผ่อนไปก่อนจนตอนนี้ได้ติดเรียบร้อยแล้วครับ รู้จัก Solar Wing ครั้งแรกได้ยังไงใช่ไหมครับใช่ครับก็เพื่อนผมไงครับรู้จัก Solar Wing ครั้งแรกเพราะว่าเพื่อนผมไปซื้อทองที่บ้านแล้วเขาบอกว่าเขาทำ Solar Wing อยู่ Solar Wing คืออะไรก็คือโซลาร์เซลล์ไงที่ติดหลังคานี่เพื่อนผมเขาแนะนำแบบนี้ซึ่งผมก็เลยแบบอ๋อพอดีเลยกำลังจะติดก็เลยได้ได้ศึกษาข้อมูลกับคุณไงโผล่หน้าให้กล้องดูหน่อยไหม พอได้คุยแล้วพอศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยผมรู้ว่าเพื่อนผมเขาทำหลังคาเรียกว่าอะไรนะเมทัลชีทใช่ป่ะเพราะว่า Solar Wing เนี่ยเขาติดบนหลังคาใช่ไหมฮะแล้วด้วยความที่เขาทำบริษัทเกี่ยวกับหลังคาเมทัลชีทอยู่แล้วแน่นอนความชำนาญในการทำงานบนหลังคาเขาต้องมีเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าสบายใจในการพูดคุยแล้วก็เลยแบบถามข้อมูลที่เราอยากรู้อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากเลยคือทีมงานซ่อมหลังคาให้ผมด้วยนะฮะบ้านผมเนี่ยมีจุดที่เรียกว่าหลังคารั่วและน้ำซึมอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเพื่อนผมทำเมทัลชีทอยู่แล้วด้วยพี่ๆทีมงานก็เลยจัดการซ่อมหลังคาให้ผมด้วยเพราะว่าเมทัลชีทเนี่ยเหมือนเขาทำเกี่ยวกับเรื่องหลังคามาสิบเจ็ดปีแล้วอันนี้เรียกว่าเชี่ยวชาญมากๆสบายใจได้อ๋ออย่างหนึ่งเลยพอผมตัดสินใจแล้วผมจะติดแน่ๆต้องเอาบิลค่าไฟย้อนหลังสามเดือนมาให้ทีมงานดูอันนี้ผมจะอธิบายให้สำหรับคนที่กำลังฟังอยู่นะว่าแบบเริ่มต้นจะติดโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องยังไงบ้างได้นั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็สรุปได้ว่าจะประหยัดแค่ไหนควรจะติดกี่กิโลวัตต์สำหรับบ้านที่ใช้ไฟขนาดนี้เฉลี่ยสามเดือนคราวนี้ก็เลยสรุปได้ว่าบ้านผมนะครับก็ติดทั้งหมดห้ากิโลวัตต์ครับเริ่มต้นการติดเนี่ยเราก็คือเราจะนัดวันกันก่อนคือส่วนตัวของผมเนี่ยผมต้องหาวันที่ผมว่างก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าติดห้ากิโลวัตต์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันผมก็ต้องไปหาวันที่ผมจะมีแก๊ปว่างให้เขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนผมจะได้มาแค่สามวัน <laughs> ที่สำคัญคือทีมงานต้องเข้ามาดูที่บ้านก่อนหนึ่งวันหนึ่งวันที่ทีมงานจะเข้ามาดูที่หน้าไซต์งานก็มีบินโดรนนะฮะสำรวจที่ทางว่าจะขึ้นไปบนหลังคาเพื่อเอาแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยขึ้นไปยังไงก็จะมีการวางแผนการตั้งนั่งร้านมีการวางแผนการขนของแล้วก็ตู้อินเวอร์เตอร์สำหรับใช้แปลงแสงแดดลงมาเข้าตู้แล้วก็เข้าตู้ไฟแล้วก็เอาไปใช้งานในบ้านแล้วเขาก็จะวางแผนนะฮะแล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถเข้ามาติดได้เลยก็พอถึงวันติดตั้งนะครับก็ทีมงานก็ขนอุปกรณ์มาแล้วก็ตั้งนั่งร้านคือบ้านผมเนี่ยเรียกว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเป็นบ้านที่มีสามชั้นค่อยๆดึงเชือกเอาแผงโซล่าขึ้นไปอันนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ไปดูใน Instagram ผมได้ผมลงวิธีการติดตั้งไว้อยู่แล้วก็ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาสามวัน ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยน่าจะผ่านมาประมาณสามเดือนครึ่งแล้วซึ่งผมก็ได้ได้ได้ใช้ไปแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญเลยอย่างแรกเลยความรู้สึกคือเอ่อเราจะกล้าใช้ไฟในตอนกลางวันมากขึ้นแต่ประเด็นสำคัญที่อยากจะบอกคือเฉลี่ยค่าไฟบ้านผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ต่อเดือนแต่พอตอนนี้ผมใช้เอ่อมาสามเดือนแล้วเนี่ยเฉลี่ยตอนนี้บ้านผมประหยัดไฟได้ประมาณเดือนละเกือบ สองพัน เลยนะครับ จริงๆผมก็กล้ากล้าพูดได้ว่ามันประหยัดเงินมากๆแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน ระยะยาว ในความรู้สึกผมคือเหมือน ผมว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาว แล้วที่สำคัญมันจะทำให้แบบมันช่วยลดโลกร้อนด้วยในทางอ้อม อย่างหนึ่งที่ผมประทับใจในทีมของ Solar Wing ก็คือเราจะมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าการทำงานของของแสงแดดที่มาในโดนโดนแผงอะครับแล้วใช้การทำงานของเขาเป็นยังไงบ้าง ประหยัดไฟเท่าไหร่ เขาจะมีกราฟบอกละเอียดเลย อันเนี้ยผมอยากให้พี่แจ็คมาอธิบาย ให้พี่แจ็คมาอธิบายดีกว่าพี่แจ็คนั่งนี่ครับ ได้ไหม
โอเค
นี่ นี่นะฮะพี่แจ็คผู้ที่อธิบายสิ่งที่ยากๆให้เข้าใจง่ายๆ
ได้ครับ
นี่แหละเป็นคนที่ <laughs> ผมเจอคนแรกที่มาติดโซลาร์เซลล์บ้านผม ก็เดี๋ยวให้พี่แจ็คอธิบายให้ฟังเหมือนที่พี่แจ็คนั่งอธิบายผมที่บ้านว่ามันใช้ยังไงใช้ง่ายแบบไหนคนดูจะได้รู้ว่าวันนี้เขาประหยัดเงินไปเท่าไหร่ <laughs> ให้พี่แจ็คอธิบายให้ฟัง ก็คือตอนนี้ผมไม่อยู่บ้านบ้านผมก็เลยไม่ได้ใช้ไฟเดี๋ยวคนดูจะไม่เห็น
โรงเรียนคุณพุทธ
นี่ฮะโรงเรียนสอนภาษา Good Class นะครับอยู่ที่หล่มสักซึ่งติดไปเรียบร้อยแล้ว
ติดขนาดที่ สี่จุดหกแปด กิโลวัตต์นะครับ
อันนี้ สี่จุดหกแปด กิโลวัตต์อ่ะพี่แจ็คอธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตัว พี วี ก็คือตัวแผงโซล่าที่ผลิตไฟเข้ามาในระบบไฟของเรา
อือฮึ
consumption ก็คือตอนนี้เราใช้ไฟอยู่เท่าไหร่ ก็เลย
และอันนี้คืออะไร
อันนี้คือไฟจากการไฟฟ้าที่เข้ามาจ่ายในบ้าน
ก็หมายถึงว่าผลิตเท่านี้แล้วก็เข้าไปใช้โดยตรงเลย
ใช่ครับ พูดก็พูดคือตอนนี้แทบจะไม่เสียค่าไฟเลย ก็คือใช้ไฟฟรีอยู่ปัจจุบันนี้
อ๋อตอนนี้ใช้ไฟฟรีอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำไมมันถึงเป็นศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ไม่ได้
อ่า
เพราะว่ามันต้องมีไฟจากการไฟฟ้าเพื่อมาจ่ายเข้าอินเวอร์เตอร์
อ๋อโอเค
เพื่อให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานแปลงแสงอาทิตย์เข้าระบบ
เข้าไปที่บ้าน
ไฟบ้านใช่ครับ
อันนี้คืออะไรฮะสามสิบเจ็ด
อันนี้คือค่าไฟฟ้าที่ประหยัดได้ในวันนี้
สามสิบเจ็ดบาท บอกให้เห็นเห็นเลย
ใช่ครับ สองพัน
มีกราฟอะไรให้ดูง่ายๆไหม
อ่า ก็จะกดมาดูที่ตรงนี้ statistic นะครับ เข้ามาดูตรงนี้ ที่โรงเรียนเนี่ยแทบจะไม่ได้เสียค่าไฟเลยก็คือตัวสีส้มก็คือ consumption ก็คือโหลดไฟที่บ้านที่โรงเรียนคุณครูใช้อยู่ตอนนี้ ตั้งแต่เช้าเนี่ยมันจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืน
อ่าเที่ยงคืนขึ้นวันใหม่
อ่าตอนนี้ก็เปิดปุ๊บ พอเช้าปุ๊บเนี่ยพระอาทิตย์เริ่มมา สีเขียวๆนี่คือแสงจะเอ่อพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ผลิตเข้าแผงโซล่าช่วงกลางวัน
อ่าฮะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าช่วงที่มันสีส้มกับสีเขียวทับกันแบบเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
คือเราแทบจะไม่ต้องเสียค่าไฟ
ใช่ใช่
แต่มันก็จะมีบางช่วงที่เป็นแบบนี้
ใช่
อันนี้คือเป็นส่วนต่างที่เราจะต้องจ่ายค่าไฟผมเข้าใจถูกไหม
อ่าใช่ครับคุณเทียนเข้าใจถูก
โอ้อันนี้ง่ายมาก
อ่าแล้วเราคราวนี้เราอยากมาดูว่าเดือนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่
อ่าเดือนหนึ่งใช้ไฟเท่าไหร่
อย่างถึงวันนี้วันที่สิบห้าครึ่งเดือนหกร้อยห้าสิบบาท
นี่คือมันขึ้นให้เห็นเห็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
สามเดือนประหยัดไปแล้วสามพัน
ใช่ครับ อันนี้คือจำนวน
ครับ
plant ที่เราติดไปทั้งหมดแล้วมา
ครับ
เราจะมาดูว่าทั้งหมดในของ Solar Wing สาขาร้อยเอ็ดนะจะนี้เฉพาะสาขาเดียว ปลูกต้นไม้ไปกี่ต้นแล้ว
อ่า
ก็คือเราจะมาดูตรงนี้ว่า equivalent tree plant เนี่ยเราปลูกไปกี่ต้นแล้ว อย่างตอนนี้ติดมาประมาณเอ่อประมาณหกเดือน เราช่วยปลูกต้นไม้ไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่
อ่าฮะ
ต้นแล้ว
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเทียบเคียง
ใช่ใช่เทียบเคียง
เทียบเคียงกันด้วยการปลูกต้นไม้ทดแทนเทียบเคียงแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ก็ร้อยหกสิบสี่ต้นแล้ว แล้วก็มีคาร์บอนที่เราช่วยลดลงไปได้เนี่ย ถ้าตีเลขกลมๆก็คือมัน ร้อยยี่สิบ ตันแล้ว ทาง Solar Wing สาขาร้อยเอ็ดก็ช่วยไปประมาณ ร้อยยี่สิบ แอป Fusion Solar เนี่ย
ฮะ
มันเป็นเหมือนแบบฝึกหัดที่พอเราติดตั้งไปแล้วมาเราดูว่ามันทำงานยังไง ระบบมันทำงานดีจริงแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยข้อสอบมันจะมาเฉลยตอนที่บิลค่าไฟออกมา
อ่า อ่า
อ่าว่าค่าไฟของบ้านคุณเคสเนี่ยประหยัดไปจริงไหม
โอเค
ก็คือตั้งแต่เดือนสามเนี่ย
โอเคเดือนสาม
คุณเคสยังไม่ได้ติด
ยังไม่ได้ติดใช่ใช่
เนาะยังไม่ได้ติดมาเริ่มติดเดือนเมษาช่วงก่อนสงกรานต์
อ่าฮะเดือนสามเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเดือนสามผมจ่ายค่าไฟไปเจ็ดพัน
เนี่ยลดลงไปหกร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยใช่ครับ
หนึ่งร้อย แล้วอันเนี้ยเดือนที่สี่ผมติดไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ติดไปครึ่งเดือนประมาณครึ่งหนึ่ง
ติดไปครึ่งเดือนค่าไฟถูกลงอ่าฮะ
อ่าหกร้อยห้าสิบบาท
อ่าหกร้อยห้าสิบบาทพอมาเข้าเดือนที่ห้า
ที่เต็มเต็มเดือนเดือนแรก
เต็มเดือนเดือนแรกผมจ่ายค่าไฟไปสี่พันหกซึ่งถูกลงไปหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ใช่ครับอ่าเทียบกับปีก่อนล่ะว่า
อ่า
เมื่อก่อนปีก่อนเนี่ยผมยังไม่ได้ติดเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงอ่าอันนี้ก็จะมาเทียบดูว่าเดือนพฤษภาปีก่อนเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเทียบจริงๆแล้วนะค่าไฟของผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย
อ๋อนี่เป็นเดือนเดือนเลย
ใช่แล้วพอมาพฤษภาปีหกเจ็ดก็จะลดลงไป
โอเค
สามพัน เลยอ่าอย่างค่าไฟที่เทียบกับปีที่แล้วที่จะลดมากลดน้อยเนี่ยบางทีอาจจะดูตรงที่พฤติกรรมการใช้ไฟของเคสในแต่ละเดือนนะไม่เหมือนกันปีที่แล้วอาจจะมีงานละครงานอะไร
อืม อ่าผมผมว่าแต่ละคนก็น่าจะเป็นกันหมดนอกจากว่าคุณจะเป็นรูทีน
หรือ work from home
เนี่ย work from home นี่ผมว่าดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ถ้า work from home เนี่ยอยู่บ้านตลอดเปิดแอร์ทั้งวัน
โอ้โหอย่างเงี้ย
ใช้ดีหรือเป็นพวกคาเฟ่คาเฟ่หรือโชว์รูมหรือโรงงานอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยอย่างร้านทองเงี้ย
อ่า อ่า
อ่าคุณแม่เปิดร้านกลางวันห้าวันตลอดอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดเลยว่ามันจะลดค่อนข้างนิ่ง
อืม ใครที่เปิดคาเฟ่เพราะว่าเราอยู่บ้านถ้าสมมติเรายังไม่ติดใช่ไหมเราก็จะไปใช้ไฟคาเฟ่ในการนั่งทำงาน
<laughs> ใช่ครับ
คาเฟ่คนติด
ดีครับ